อนุญาตพาเข้ามาชมหน้าจอแสดงผลอะไรได้บ้างนะครับ ก็ในส่วนของหน้าเครื่องก็จะรองรับระบบบลูทูธเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ร่วมกับโปรแกรม F-Swift แล้วก็โปรแกรม FitShow ได้นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมให้เล่นถึง สิบสอง โปรแกรม โปรแกรมกราฟวิ่งนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลเวลาบอกแคลอรี่ บอกระยะทาง วัดอัตราการเต้นหัวใจ แล้วก็ปรับความชันได้ถึง สิบห้า องศานะครับ speed ได้ถึง สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็ว มอเตอร์ให้กำลังมอเตอร์อยู่ที่ สาม แรงม้าด้วยกันนะครับ ให้หน้ากว้างของเครื่อง สี่สิบห้า เซนติเมตร ให้ความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตร สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มี speed มือพร้อม มีความชันมือได้นะครับ สวยนะครับ สวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสาเสาเสาใหญ่แล้วก็สลับแดงดำนะครับ ใช้งานเสร็จเราก็พับเก็บได้ครับครับ แล้วก็มีล้อในการเข็นเคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกนะครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็ ก็ต้องขออนุญาตภาพลูกค้าสักครู่เดียวนะครับ ได้แก่รุ่น สามสามศูนย์ นะครับนะครับ เสาสีแดงสวยสวยงามมากนะครับ หน้าจอสวยนะครับ ก็สักครู่เดียวก็ร้านทางร้านก็จะแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับหน้าจอให้แก่ลูกค้านะครับ